สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก EFF2hand นะครับผม ครับวันนี้มาทำรีวิวเสียงนะครับผม Free the Tone นะก้อนนี้นะครับผมจัดได้ว่าเป็นก้อนที่เรียกว่าไม่ค่อยมีขายในท้องตลาดมือสองบ้านเรานะครับผมเป็นเอฟเฟกจากทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับเอฟเฟกของเขาเนี่ยแต่ละก้อนเนี่ยค่อนข้างมีราคาสูงนะครับผมอย่างก้อนเนี้ยที่บ้านเราเนี่ยที่ผมเห็นมีคนเอามาขายเนี่ยถ้ามือหนึ่งเนี่ยเรียกว่าหมื่นต้นๆแล้วกันนะครับผม ครับก็ถือว่าเป็น แบรนด์ที่มีราคาสูงนะครับผมก้อนหนึ่งก้อนนี้เป็น compressor นะครับผมครับเพื่อนๆคงจะสงสัยแล้วว่าเอ๊ะคอมระดับ เป็นหมื่นเนี่ยมันดียังไงนะครับผมกับก้อนนี้ก็เป็น signature ด้วยนะครับผมของตัว Housing เนี่ยทำออกมาค่อนข้างจะเรียบหรูนะครับผมไม่ได้มีอะไรฉูดฉาดมากนะครับผม เป็นกล่องอลูมิเนียมแล้วก็พ่นสีมานะครับผมแต่สีของ Free the Tone เนี่ยที่ผมได้สัมผัสเนี่ยค่อนข้างจะ สีดีค่อนข้างจะคุณภาพดีนะครับเรื่องสีนะครับผม ครับแล้วก็งานสกรีนเนี่ยจะไม่มีนะครับผมจะเป็นลักษณะ ติดตรงนี้ที่เห็นแผ่นพลาสติกที่ค่อนข้างหนาไม่ใช่สติกเกอร์นะครับผมแล้วก็เป็นเขียนการใช้งานนะครับผมตรงนี้จะเป็น Free the Tone เนี่ยจะเป็นสกรีนแหละครับผมอันนี้เขาจะเขียนเป็นลายมือว่าเป็นอันแรกเนี่ยเป็น level อันนี้ attack นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น sustain นะครับผมเป็น compressor ชนิดเข้า1ออก1นะครับผมครับ ตรงนี้เป็นรูเสียบไฟนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่ได้ทำอะไรมาที่พิเศษมากเลยนะครับแต่ว่าจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับผมเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง compressor ให้น้องๆฟังก่อนนะครับว่ามันประโยชน์ของมันเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็กีตาร์เนี่ยถ้า เราไม่ได้เปิดใช้ compressor ช่วยเนี่ยเวลาเราเล่นลงไปเนี่ย น้ำหนักเสียงเนี่ยเวลาเรา strum คอร์ดไปเนี่ย มันจะมี dynamic นะครับผมมันจะมีดังมีเบานะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปิดคอมช่วยเนี่ยมันจะเกลี่ยเสียงให้ดังเท่าๆกันนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับผม จะได้ยินว่าเวลาเรา strum คอร์ดไปเนี่ยมันดังแต่เวลาเรา picking เนี่ยมันเบานะครับผมแต่ถ้าเราเปิดคอมช่วยเนี่ย ครับน้องๆจะได้ยินเสียงว่าเวลาเรา strum คอร์ดแล้วก็ picking ขออนุญาตเร่งเสียงนะครับผม ครับนี่แหละครับประโยชน์ของ compressor นะครับก็คือมันจะเกลี่ยเสียงดังเบาให้เท่ากันนะครับผมจริงๆแล้ว ไม่ได้ใช้เฉพาะในสายพวกเล่นเขาเรียกว่าเล่นอะคูสติกนะครับผม จริงๆสายร็อกเนี่ยก็ใช้นะครับเวลาเรา riff เสียงแตกเนี่ย ครับพวกนี้บางทีเนี่ยมันต้องการให้ riff แต่ละ โน้ตแต่ละโน้ตเนี่ยให้มันดังคมชัดนะครับผมเขาก็จะใช้ compressor เนี่ยแหละครับที่ช่วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมประโยชน์ของคอมนะครับผมคราวนี้ เราจะมาดูเรื่องการใช้งานเสียงนะครับผมและการใช้งานของ compressor Free the Tone ตัวนี้นะครับผม ครับผมเริ่มจากAttack นะครับผม Attack เนี่ยก็คือค่าการตอบสนองของ compressor นะครับผมสมมุติเราเปิดน้อยเนี่ยมัน compressor เนี่ยก็จะ ครับผมจะมี dynamic ยังมี dynamic ของการเล่นอยู่บ้างนะครับผม ถ้าเราเปิดเยอะๆเลยเนี่ย ก็คือเล่น dynamic เนี่ยมันก็จะเริ่มลดน้อยลงแล้วมันจะเกลี่ยดังไม่ว่าเราจะดีดเบาแค่ไหนก็จะเกลี่ยให้เท่ากันนะครับผม เห็นไหมครับเวลาเราเล่น harmonic หรือลูกอะไรก็แล้วแต่แหละที่เป็นเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยมันจะดึงมาให้ชัดนะครับผมครับอย่าง Polyphia เนี่ยก็ใช้เลยนะครับผม compressor นะครับผม ครับ ครับเรามาดูตรงค่า Attack นะครับผมก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่า มันจะเปิดความอ่อนแก่ของ compressor แหละครับผม ครับผมว่า Free the Tone เนี่ยทำมาค่อนข้างดีนะครับผม เวลาเราก่อนใช้เนี่ยเสียงก็จะ ประมาณนี้นะครับผม เปิด ครับจริงๆพวกสายปั่นก็ใช้นะครับผมแต่ว่าผมมาปั่นไม่เก่งนะครับผมก็มันจะช่วยให้เกลี่ยให้โน้ตมันดังเท่าๆกันนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผม Attack ก็มีหน้าที่ประมาณนี้นะครับผมเป็นเสียง Sustainer นะครับผมเพิ่ม Sustainer ผมจะลองเล่น Harmonic ดูนะครับผม ผมเริ่มจากเปิดน้อยๆนะครับผม นี่คือเรียกว่าเปิดน้อยสุดนะครับผมแล้วก็ลองเร่ง Sustainer สุดดูนะครับผม กับ Sustainer ก็จะเยอะขึ้นนะครับผมถ้าไม่เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้กับเสียงแตกดูนะครับผม เริ่มจาก ปิดเริ่มจากเปิดน้อยๆเลยนะครับ ครับผมแล้วก็เปิดเยอะๆเลยนะครับผม ครับผม sustainer ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมใน โหมดนี้นะครับผม ครับประโยชน์ของมันเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับผมจะเกลี่ยเสียงให้ดังเท่ากันแล้วหัวโน้ตก็จะมีความคมชัดขึ้นด้วยนะครับผม ลองปิดดูนะครับผม ครับสิ่งที่ได้เวลาเปิดใช้ compressor เนี่ยก็คือเสียงแตกเนี่ยมันจะเกลี่ยให้เท่ากันนะครับผม เวลาเราซ้ำคอร์ดแรงๆหรือดีดเบาๆนะครับผมแล้วเวลาเรา lift เนี่ย โน้ตมันจะชัดนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องเสียงของ Free the Tone เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะลองไล่คร่าวๆให้ฟังดูนะครับผม เริ่มจากค่า Attack นะครับผม ครับผม ก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆเคยได้ฟังบางเพลงใช่ไหมครับที่แบบเขาใช้เป็นเสียง clean แต่ว่าเล่นแล้ว มันดังชัดแล้วก็เสียงออกเด้งๆเนี่ยเขาใช้ compressor ช่วยเนี่ยแหละครับพวกโทนอย่างเงี้ย ครับพวกนี้แหละครับที่เขาจะใช้เสียง compressor ช่วยนะครับผม ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมประโยชน์ของ compressor นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมว่า Free the Tone เนี่ยเป็น compressor ที่ดีจะมีข้อเสียก็คือเรื่องราคานะครับราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมจะหาซื้อมือ2เนี่ย ในท้องตลาดมือบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีขายนะครับผมส่วนใหญ่คนที่อยากได้เนี่ย จริงๆเนี่ยก็มักจะเบิกห้างนะครับผมสำหรับ Free the Tone นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมถ้าผมมีของเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบ มาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ